สวัสดีครับผมมนต์ชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้ เราจะมา สาธิต นะครับวิธี การแกะ ยกซุ้ม ข้างฝัก โดยใช้ เจียสายอ่อนช่วย ในการเซาะร่องแคบๆนะครับเล็กๆนะครับปลายแหลมแบบนี้นะครับ ตามคลิปที่เคย เสนอไปแล้วนั้นนะครับเราเคยใช้ ลูกหมู นะครับ ขัด ลงไปเลยนะครับกัดลงไปเลย นะครับในลักษณะนี้ นะครับ ทีนี้ช่างมือใหม่ นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อย นะครับเพราะว่า ยังไม่คล่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เครื่องมือ นะครับก็อาจจะมีการพลาด แล้วก็ทำให้เกิด ความเสียหายนะครับไม่ได้ดังที่ใจเราต้องการได้ นะครับ ก็เลยแนะนำ วิธีที่มันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ งานจะออกมา ได้ดูดี มากกว่า เราใช้ ลูกหมูอย่างเดียวนะครับโดยใช้ เจียสายอ่อนมาช่วยก่อน นะครับโดยการเดินเส้นนำทางก่อน นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะแนะนำนะครับจะสาธิตให้ได้ชมนะครับขออนุญาต อัปเดตงาน ไปในตัว ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับคลิปนี้ทำทั้งหมด ห้าเล่มด้วยกัน นะครับมีทั้งหมดห้าเล่มนะครับเป็นมีดเหน็บสุโขทัย ทั้งห้าเล่ม นะครับเป็นมีดเหน็บสุโขทัยทั้งห้าเล่ม เป็นขนาด เก้านิ้ว สองเล่มนะครับสิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วสองเล่มนะครับแล้วก็เป็นแปดนิ้ว หนึ่งเล่มนะครับ ก็ เข้าด้ามเข้าฝัก นะครับแกะยกลาย นะครับข้างฝัก เสร็จไปแล้วสี่เล่มนะครับเหลืออีกเล่มหนึ่งที่จะมาสาธิต ให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกัน นะครับเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีแนวสัน นะครับแนวสันกลางฝักตรงนี้นะครับ เป็นแนว ที่ยกซุ้มขึ้นมาให้ปลายมันแหลม นะครับ เลาะมาจนถึงนี่ท้าย ตรงคอตรงปลอกคอตรงนี้เลย นะครับแล้วเราก็มาเพิ่มลายด้านล่างลงมาอีก นะครับโดยการเซาะร่อง ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับที่ว่าจะใช้ เจียสายอ่อนมาช่วยนะครับในการ เซาะร่องตรงปลายแหลมตรงนี้ ครับเพราะว่าถ้า เป็นลูกหมูจริงๆแล้วนะครับมันจะ ไม่ค่อยได้ตามที่เราต้องการมากนักนะครับอาจจะ เหลี่ยมมุมอะไรต่างๆมันจะไม่ค่อยได้ นะครับ อันนี้ก็ ทำลักษณะทรงเดียวกันทั้งหมดนะครับไอการยกซุ้มลาย อาจจะทรงฝักอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง นะครับอาจจะแตกต่างกันไปบ้างแล้วแต่จินตนาการของเรานะเวลาทำตอนนั้นนะครับเราจะ ให้มันออกมาแบบไหน นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชม ใบมีดกันนะครับ ใบมีดขนาดแปดนิ้วเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับเป็นมีดเหน็บสุโขทัย นะครับ ก็ ยังไม่ได้ขัดเงานะครับยังไม่ได้ขัดเงา เพียงแค่ขัดใบขาวไว้ นะครับขนาดนี้คือขนาดแปดนิ้วนะครับปลอกคอเป็น อของมหาชนนะครับเป็นแบรนด์ของมหาชน เป็นครุฑได้รำ นะครับเป็นพญาครุฑได้รำ นะครับฝักก็เป็น ปุ่มมะค่า นะครับเป็นปุ่มมะค่า ส่วนด้ามนั้นเป็นไม้พยุง นะครับเพราะว่าเราจะเอาไม้ปุ่มจริงๆมาทำ ด้ามนะครับมันก็ ไม่ไม่ทนนะครับเพราะว่ามันมี โอกาสที่จะหักง่ายนะครับเพราะว่าไม้ปุ่มเป็นไม้ที่มีความเปราะสูง นะครับเราจึง จัดไม้พยุงซึ่งเป็นไม้มงคลหายาก นะครับมาทำ นะครับชุดนี้จะมีไม้พยุงอยู่สอง สองด้ามนะครับ บางครั้งการ มองเนื้อไม้ผิวไม้นะครับ ที่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ ชโลมน้ำมันหรือว่าทาน้ำมันนะครับอย่างที่บอกไปนี้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับเราก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด นะครับนอกจากเราจะเอามาลงน้ำมันทิกออยล์ หรือว่าจะมาเคลือบเงายูริเทนอะไรประมาณนี้นะครับ งานก็ยังอีกเยอะนะครับก็ยัง จะต้อง ฝังลวดทองแดงนะครับที่ด้าม นะครับ ฝังลวดทองแดงที่ด้าม ปิดท้ายที่ด้ามด้วยเหรียญครุฑด้วย ท้าวเวสสุวรรณบ้างพญาเหรียญครุฑบ้างนะครับ ส่วนฝักนะครับก็ยังมีการแกะลายเชคเกอร์ครับการแกะลายเชคเกอร์นั้นก็จะมีหลายแบบนะครับแล้วแต่เรา อาจจะแกะเป็นแนวตรงหรือจะแกะเฉพาะครึ่งหนึ่งหรือจะว่าแกะทั้งหมดทั้งฝักก็แล้วแต่เรา นะครับเดี๋ยวก็จะมาสาธิตทีละขั้นตอนขั้นตอนให้ชมกันเลยนะครับชุดนี้ ถือว่าเป็นการทำคลิปนะครับส่งท้ายปี นะครับให้ได้รับชมกันแบบ ง่ายๆสั้นๆชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาน้ำรูป เล่มนี้ให้ชมนะครับเพราะว่า สีดูตอนนี้มันก็เหมือนคล้ายๆกับว่าจะแตกต่างกันเยอะนะครับระหว่างฝักกับด้าม นะครับสีแดงกับสีขาวมัน สีก็จะห่างกันนะครับ แต่เราใช้น้ำรูปแล้วนะครับสีมันก็จะออกมาใกล้เคียงกัน นะครับก็ออกมาคือ ไม่น่าเกลียดจนเกินไป นะครับระหว่าง สีของด้ามกับสีของฝัก นะครับมันก็จะไม่พอน่าเกลียดมาก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสีก็จะออกมาประมาณนี้เลย ครับอันนี้เป็นไม้ปุ่มมะค่านะครับ เก้านิ้วเล่มแรกอันนี้เป็นปุ่มประดู่ นะครับปุ่มประดู่ ส่วนด้ามเป็นปุ่มมะค่านะครับ ก็ไม่พอติดปุ่มมากนะครับ ติดปุ่มเพียงเล็กน้อยนะครับเราถึงเอามาทำด้ามได้นะครับ เป็นใบเก้านิ้วนะครับเป็นใบเก้านิ้ว ใบขนาดเก้านิ้ว ไม้ฝักไม้ปุ่มประดู่ นะครับ ก็ยังไม่ได้ ตกแต่งเก็บรายละเอียดอย่างที่บอกกันครับทุกเล่ม เพียงแค่ยกซุ้มลายเสร็จ นะครับเราจะต้อง แกะลายเช็คเกอร์ฝังลวดทองแดงต่างๆอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ จะออกมาประมาณนี้ นะครับ เป็นใบขนาดเก้านิ้วตอกลายเสือนะครับปอกคอเป็นเสือเขี้ยวดาบ นะครับปอกคอเป็นเสือเขี้ยวดาบนะครับแล้วก็ส่วนใบมีด ก็เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับ ตอกลายเสือเพ่น นะครับแล้วก็ จะ มีแบรนด์ของมหาชน นะครับ เก้านิ้วสองเล่มนะครับอีกหนึ่งเล่มเป็น ลายพญานาคนะครับตอกใบตอกลายพญานาค ด้ามฝักเป็น ส่วนต่อของไม้ประดู่นะครับเป็นส่วนต่อส่วนราก ของไม้ประดู่ นะครับลายก็จะค่อนข้างจะ เด่นชัดนะครับสีค่อนข้างจะเข้ม นะครับ ปอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับปอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณก็คงจะปิดท้ายด้วยท้าวเวสสุวรรณอีกเช่นกัน นะครับ ตอกลายพญานาคนะครับเป็นลายเส้น นะครับไม่ใช่ลายสามมิติสามลายสามมิติก็จะไปอีกราคาหนึ่งนะครับ เลขสี่สองศูนย์ เจ นะครับปลอดสนิม ส่วนสิบสองนิ้ว เล่มที่ทำแล้วนี่ครับ เล่มนี้เป็น ลายพญานาคอีกเช่นกันนะครับเป็น ด้ามฝักเป็นไม้ปุ่มมะค่านะครับฝักเป็นไม้ปุ่มมะค่านะครับด้ามก็เป็นไม้พยุง นะครับ สีก็ออกจะดูขาวๆแบบนี้อย่างที่บอกนะครับพอถูกน้ำก็ สีก็จะเข้มขึ้นลายก็จะเด่นชัดขึ้น อันนี้ก็เป็นรอยของเป็นแผลของไม้นะครับเป็น ไม้ที่ มีรอย แผลอยู่ในเนื้อไม้นะครับไม่ใช่รอยแตกนะครับ จะไม่มีรอยนะครับ ทั้งสองข้าง พอมันพอไม้เป็นแผลปุ๊บมันก็จะมีสีที่แตกต่างจากตรงส่วนอื่น นะครับสีมันก็จะเพี้ยนจากส่วนอื่นลายก็จะเพี้ยนจากส่วนอื่นไป นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นปุ่มชัดเจนนะครับส่วน ช่วงตรงนี้ นะครับพอมาถึงตรงที่มันเป็นแผล รอยไม้เป็นแผลปุ๊บมันก็จะเริ่มเปลี่ยนลาย นะครับ มีสีที่แปลกขึ้นมาอีกนะครับเป็นสีดำสี น้ำตาลเข้ม นะครับ เป็นใบสิบสองนิ้ว นะครับตอกลายพญานาค ปอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เข้าด้ามหมดแล้วนะครับเข้ากาวอีพ็อกซี่ทั้งหมดทุกเล่ม ครับด้ามแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือ ฝังลวดทองแดงอย่างเดียวนะครับ ขัดแต่งคือเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ เราจะมองมุมไหนท้ายด้ามถึงปลายมีด นะครับก็จะเป็นแนวตรงทั้งหมด นะครับ ส่วนเล่มที่จะมาสาธิตให้ชมนี่เป็น ลายเสือเพ่นนะครับสิบสองนิ้ว ปอกคอก็เป็นเสือเขี้ยวดาบ นะครับในตาสีแดง เป็นพลอยสีแดง นะครับ ก็เป็นไม้ชิ้นเดียวกันกับชิ้นนี้เล่มนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิต ให้ได้ชมกันเลยนะครับ เจียสายอ่อนก็จะประมาณนี้นะครับ เจียสายอ่อนก็จะประมาณนี้ เราจะใช้หัวเป็นลักษณะกลวยนะครับ ใช้ส่วนคมด้านบนนี้เป็นส่วนที่จะกัดลงไปนะครับโดยตะแคงตะแคง หัวของ ดอกนะครับให้มันออกเฉียงๆหน่อยนะครับ เราจะทำเฉพาะช่วงตรงปลายแหลมนะครับ เพราะว่าตรงช่วงที่มันมีพื้นที่กว้างนะครับเราสามารถที่จะใช้ ลูกหมูกัดลงไปได้เลยนะครับแต่เราจะทำเป็นแนวเส้นตั้งแต่เริ่ม จุดตรงนี้มาเลยนะครับ เราจะเดินเฉพาะแค่สองเส้นนะครับ คือเส้นบนนี้กับเส้นกลาง นะครับ ส่วนเส้นล่างเราไม่ต้องเดินนะครับ เพราะว่าเส้นล่างนั้นเราจะ ใช้ ลูกหมูปัดลงไปเลย นะครับ ใช้ลูกหมูปัดลงไปเลย เราไม่จำเป็นจะต้องที่จะมาเดินเส้นก่อน นะครับ เราก็ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ เรามาเน้นตรงจุดตรงปลายแหลมนี้นะครับ เรามาเน้นเฉพาะตรงจุดนี้ เพราะส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราใช้ ลูกหมูกัดลงไปได้เลย นะครับ เราก็มาเดินอีกข้างหนึ่ง ครับเราใช้สายอ่อนช่วยก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่าตรงนี้เดี๋ยวเราใช้ลูกหมูกัดลงไปเลยนะครับ งานมันก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เล็กแคบนะครับ ต้องเราจำเป็นต้องใช้ เจียสายอ่อนช่วย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินลูกหมูให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ มนต์ชัยคมในฝักนะครับ สวัสดีครับ